ร้อยหนึ่งเลยเหรอพี่ ขอบคุณครับ
พีทพีทนี่มานี่มานี่มานี่
ครับพี่
ในร้านอ่ะมันมีกฎห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะต้องเป็นของพ่อครัว
แต่ตอนผมสมัครมาก็ไม่เห็นมี
เดี๋ยวเองได้เป็นพ่อครัวเดี๋ยวเองก็รู้
แล้วเมื่อไหร่อะครับพี่
เออน่ะทำทำไปเดี๋ยวก็รู้
โอเคครับ
พีทรับออเดอร์
ครับ
พีทไปหั่นผัก
ครับ
พีทเก็บโต๊ะ เฮ้ยลูกค้ามารับออเดอร์ดิ
อ้าวพี่ชาย
สวัสดีครับ
ครับผม รับอะไรดีครับพี่วันนี้
เอาไข่เจียวเหมือนเดิมครับเพ่
ข้าวไข่เจียว รอแป๊บนะพี่
นะครับ
ข้าวไข่เจียวครับพี่
ไปเอาไข่มา
ครับผม พี่ครับแต่ ผมก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะพี่ ผมขอลองทำได้ไหม ผมทำได้นะ
ฮะ ไปเอาไข่มา พีท ไปไหนมาเนี่ยให้ไปซื้อของแค่นี้ทำไมมันยากจังวะเห็นไหมลูกค้าเขารอเนี่ย
ขอโทษครับพี่ ผมตัวคนเดียวมันก็เลยช้า
ไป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 รับออเดอร์ไป
อ้าวพี่ชาย รับอะไรดีครับพี่ เอ้ยไข่เจียววะ
ไม่ครับ เอากะเพราไก่กับไข่เจียว
นึกว่าจะไข่เจียวเหมือนเดิมโอเคครับพี่ จัดให้ พี่จุ๋มพี่
ว่า
พ่อครัวไปไหนอะ
ไม่รู้อะอยู่ข้างบนมั้ง
กะเพราไก่ จัดไปครับพี่ร้อนร้อน
โหจัดเด นี่ หืม
เป็นไงครับ
โคตรอร่อย
อำผมปะเนี่ย
จริง
ใครทำ
ผมครับพี่
พี่ขึ้นไปเก็บของแป๊บเดียวเนี่ย ทำไมไม่รอถ้าลูกค้ากินไม่ได้จะทำยังไง
ผมกลัวเขารอนานครับพี่อีกอย่างสักวันผมจะขึ้นเป็นเชฟ
รู้แล้วแต่มันไม่ใช่วันนี้ไง ล้างจานไป
ขอโทษครับ
ขยันขยันเข้าไว้เว้ย
ครับ
โอ้ย
ช่วยหน่อยครับผม
โคตรน่ากินอ่ะ
หยิบเลย
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ทานให้อร่อยกันนะครับ
ได้ครับ
ครับผม โห
มึงสั่งเยอะขนาดนี้กูไม่มีเงินจ่ายนะเว้ย
เดี๋ยวเลี้ยงเองกินเถอะโอ้โห มา
งั้นกูไม่เกรงใจแล้วนะ
จัดเลย
มาช้อนช้อน
มา เออเฟียส มึงจำเต็นท์แดงท้ายตลาดที่กูเล่าให้ฟังได้ปะ
ไอ้เต็นท์แดงที่บอกว่าได้งานมาจากมันอะนะ
เออแล้ววันนี้กูไปเว้ย แม่งหายเฉยเลย
เฮอเจอร์
เพอเจออะไร แม่งกูจะเอาตังค์ไหนมาเลี้ยงมึง
แป๊บแป๊บแป๊บ แม่กูโทรมา
โหพี่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
เออ
เป็นไงบ้างเนี่ยพี่
ก็สบายดี
สบายดีนะครับสั่งซะเยอะเชียร์แปลกตาเลย
พอดีพี่ได้งานมา
จริงปะเนี่ยพี่
เออ
ผมได้ยินพี่คุยกันผมถามอะไรพี่หน่อยดิไอ้เต็นท์แดงนี่เรื่องจริงป่ะพี่
น้องก็เห็นเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับพี่
พี่ถามทุกคนอะไม่มีใครเชื่อพี่เลยทุกคนหาว่าพี่โกหกกันหมดอะ
พีท
ครับ
มัวแต่ชวนลูกค้าคุยอยู่นั่นแหละไปล้างจาน
ขอโทษนะครับพี่ที่ผมมาช้า
ชักช้ายังอยากทำงานอยู่ไหม
พี่แต่ผมสมัครมาเป็นพ่อครัวนะพี่
เอาหน้าเดี๋ยวก็ได้เป็นไปล้างถาดหลังร้านไป
พี่พี่พี่จะเอามันขึ้นมาเป็นพ่อครัวจริงเหรอ
โอ้ยคนอย่างมันนะนะพี่จะมาขึ้นหน้าเตาไม่มีทางหรอก
ก็จริงอะถ้าพี่เอามันขึ้นมาเป็นพ่อครัวนะหนูก็ไม่มีใครใช้ทำนู่นทำนี่อะมันโง่อะยอมหนูทุกอย่างเลยหนูสบายสบาย
เบามันอยู่ข้างหลังเดี๋ยวมันได้ยิน
เฮ้ยปล่อยมันไปเถอะปล่อยให้ได้ยินไปเถอะ
ผมขอลาออก โดนหลอกแน่เลยกู
คุณมาถูกที่แล้ว
คืออะไรเนี่ยพี่ ผมไม่มีตังค์ให้นะ
ที่นี่คือที่ที่ผู้คนทั่วไปมองไม่เห็นครับ มีเพียงผู้สิ้นหวังในชีวิตเท่านั้นที่จะเห็นเรา
จริงปะเนี่ยพี่ แล้วพี่มาช่วยผมทำไมอ่ะ
เพราะเราเข้าใจพวกคุณครับ เราเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสเปลี่ยนชีวิต และบางครั้งสิ่งที่คุณต้องการก็แค่ใครสักคนที่พร้อมยื่นมือมาค้ำจุน ให้หนังสือเล่มนี้เป็นบทแรก เป็นจุดเริ่มต้น ให้เราเป็นเพื่อนเดินทาง แต่บทสุดท้ายคุณเขียนได้ด้วยมือคุณเอง
และฉันเองก็เสียใจ ที่ต้องทำเหมือนคนไม่มีหัวใจ เหมือนว่าฉันโหดร้าย แต่ว่าตอนนี้ ฉันอยู่บนไฮเวย์ I've got nothing to say พร้อมด้วยใจรวนเร แต่เราเปิดกระจกไว้ สายลมกับเวลา ได้พัดพาหยดน้ำตา เร่งเสียงเครื่องยนต์ขึ้นมา เพื่อปิดบังเสียงร้อง